สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปแนวทางของ รัฐบาลไทยนะครับแล้วก็ หวยธกสนะครับประจำงวดวันที่ 16 มีนาคม 67 นะครับ ก็ก่อนไปรับชมแนวทางของวันที่ 16 นะครับเรามาสรุปผลของวันที่ 1 เดือนมีนาคมก่อนนะครับที่เพิ่งออกผลล่าสุดนะครับ รัฐบาลไทยนะครับผมให้เด่นไปที่ 3 และก็4นะครับสูตรฟันไปที่ 4แล้วก็ให้ระวังเลขเบิ้ลหามไว้นะครับผลนะครับ60379นะครับก็เข้ามาที่ 3 หลักหน่วยบนนะครับ มาตัวรองนะครับตัวเน้นตัวชนไม่มานะครับ แล้วก็เข้าคู่เจาะ2ตัวนะครับ03 บนนะครับมาตัวรองเช่นเดียวกันนะครับก็ สำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับก็รับกันไป1เด้งนะครับแล้วก็สายเจาะนะครับรับกันไปอีก1เด้งนะครับเข้า ก็รับกันไป2เด้งนะครับสำหรับรัฐบาลไทยประจำงวดวันที่1มีนาคมนะครับก็ยินดีกับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับ ในส่วนของเจาะ3ตัวนะครับถือว่าพลาดไปนะครับ เด่น3ตัวมา1 2ตัวนะครับ8 1 4นะครับก็หลุดเช่นเดียวกันนะครับตัวชนนะครับกับเด่น2ตัว ก็ไม่มานะครับมา ตัวรอง3นะครับมาที่3หลักหน่วยบนนะครับก็อย่างที่ผมย้ำเสมอนะครับว่าตัวชนตัวเน้นตัวฟันนะครับอาจจะไม่มานะครับอาจจะมาตัวรองได้นะครับ เพราะผมย้ำเสมอนะครับว่าเด่น2ตัวมีโอกาสมาได้ทั้ง2ตัวนะครับ สำหรับแนวทางของรัฐบาลไทยนะครับก็ถือว่าเดินต่อจากงวดที่แล้วนะครับใน งวดก่อนหน้านี้นะครับก็เข้าคู่เจาะ2ตัวนะครับ95บนตรงๆนะครับสำหรับ แนวทางของรัฐบาลไทยนะครับก็ถือว่ายังเดินดีต่อเนื่องเช่นเดิมนะครับ เรามาดูผลของหวยธกสนะครับในงวดประจำวันที่ 16 เดือนกุมภาพันธ์นะครับ ผมให้เด่นไปที่ 0 และก็1นะครับสูตรฟันไปที่ 1 ผลนะครับ2 4 9 6 8นะครับในส่วนของเด่น2ตัวถือว่าหลุดไปนะครับ เด่น3ตัวมา1 2ตัวนะครับมาที่ 8 หลักหน่วยล่างนะครับก็มาแค่ตัวเดียวนะครับถึงแม้เด่น2ตัวจะหลุดไปนะครับเด่น3ตัวมา1 2ตัวนะครับ ก็ยังเดินดีต่อเนื่องเช่นเดิมนะครับ ก็สำหรับแนวทางของวันที่ 16 มีนาคมนะครับก็มี2แนวทางนะครับของรัฐบาลไทยแล้วก็ หวยธกสนะครับสำหรับหวยออมสินจะออกแค่วัน ในช่วงต้นเดือนนะครับก็จะสลับ ให้แนวทางนะครับในวันที่ 1 เป็น หวยออมสินนะครับและก็วันที่ 16 หวยธกสนะครับจะให้ควบคู่กับรัฐบาลไทยนะครับ เรามาดูแนวทางนะครับของวันที่ 16 เดือนมีนาคมนะครับสำหรับรัฐบาลไทยนะครับก็เดี๋ยวเรามาตามกันต่อ ก็ก่อนอื่นนะครับก็ต้องให้คำเตือนก่อนเช่นเดิมนะครับถึงแม้แนวทางนะครับจะเดินติดต่อกันนะครับมาหลายงวดนะครับก็ยังย้ำนะครับ แล้วก็ให้คำเตือนเช่นเดิมนะครับว่าแนวทางนะครับเป็นเพียงการวิเคราะห์แนวทางความน่าจะเป็นเท่านั้นนะครับ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับยังไงเพื่อนๆสมาชิกโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็ก่อนนำไปใช้ทุกครั้งด้วยนะครับ แล้วก็ทางช่องนะครับไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดนะครับ จะสนับสนุนนะครับให้ซื้อ เฉพาะ ในส่วนของ ฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ก็ให้คำเตือนกันก่อนเสมอทุกคลิปนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับในแนวทางของวันที่ 16 กันต่อนะครับ เด่น 2 ตัวนะครับของหวยรัฐบาลไทยนะครับ สูตรคำนวณได้ที่ 5 และก็ 6 นะครับ สูตรฟันไปที่ 5 ตามสูตรคำนวณนะครับให้เพื่อนๆระวังเลขเบิ้ลหามไว้นะครับตามสูตรคำนวณมีโอกาสมาได้ 50% เช่นเดิมนะครับยังไงถ้าเพื่อนๆชอบเลขเบิ้ลเลขหามนะครับให้ระวังกันไว้ด้วยนะครับ4ชุดหลักนะครับก็จะมี 50 57 60 แล้วก็ 67 นะครับสำหรับชุด 3 ตัว สูตรฟันไปที่ 157 นะครับ เด่น 3 ตัวมา 1 2 ตัวนะครับสูตรคำนวณได้ที่ 5 8 และก็ 1สำหรับเด่น 2 ตัวนะครับ 5 และก็ 6 นะครับมาชนกับเด่น 3 ตัวนะครับ มาชนกันที่ 5 นะครับ ตัวชนนะครับมาชนตัวเน้นตัวฟันนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าในกรณีแบบนี้นะครับให้เพื่อนๆนำ ตัวชนนะครับคือ 5 นะครับให้นำไปเน้นวิ่งรูด ไว้ก่อนได้เลยนะครับสำหรับตัวชน 5 นะครับเพราะว่ามาชนตัวเน้นตัวฟันด้วยนะครับ และก็รองไปที่ 6 ตามลำดับนะครับแต่ก็ต้องย้ำเสมอนะครับว่าเด่น 2 ตัวมีโอกาสมาได้ทั้ง 2 ตัวเช่นเดิมนะครับตัวเน้นตัวฟันตัวชนนะครับอาจจะมานะครับอาจจะมาตัวรองคือ 6 ได้นะครับหรืออาจจะมาทั้ง 5 และก็ 6 นะครับ สำหรับชุด 2 ตัวนะครับให้เน้นไปที่ 5057 นะครับให้เน้น 2 ชุดนี้ไว้ก่อนนะครับและก็รองไปที่ 6067 นะครับสำหรับ ชุด 2 ตัวนะครับ ก็สำหรับชุดเม็ดเดียวนะครับชุดเม็ดเดียวให้เน้นไปที่ 57 นะครับให้เน้นชุดนี้ไว้ก่อนเลยนะครับสำหรับชุดเม็ดเดียวของรัฐบาลไทยประจำงวดวันที่ 16 เดือนมีนาคม 67 นะครับ และก็รองไปที่ 0 รองไปที่ 6067 ก็ดูจากแนวทางนะครับในหลายๆสูตรนะครับส่วนตัวผมจะชอบไปที่ 5 นะครับตามตัวเน้นตัวฟันตัวชนนะครับแล้วก็ชุดเจาะ 2 ตัวนะครับ ให้เน้นไปที่ 5057 นะครับและก็ ชุดรองนะครับ 56 58 59 นะครับให้เพื่อนๆระวัง กันไว้ด้วยแล้วกันนะครับมีโอกาสนะครับชุดรองก็มีโอกาสที่จะมานะครับทั้ง 56 58 59 นะครับ แต่ถ้าจะเน้นนะครับให้เน้นไปที่ 5057 ไว้ก่อนได้เลยนะครับแล้วก็ชุดเม็ดเดียว 57 นะครับ ก็หวังว่าแนวทางของชุด 2 ตัวนะครับจะมาตามที่ผมวิเคราะห์ไปให้นะครับก็ยังเชื่อมั่นในแนวทางเช่นเดิมนะครับยังไงเพื่อนๆนำไป ซื้อลอตเตอรี่ไว้ก่อนได้เลยนะครับ สำหรับชุด 3 ตัวนะครับชุด 3 ตัวผมให้เน้นตามสูตรฟันนะครับ157นะครับชุดนี้ ในสูตรย่อยนะครับชนกันทุกตัวนะครับทั้ง 1 ทั้ง 5 และก็ 7 นะครับ ก็ เน้นชุด 157 ไว้ก่อน แล้วก็รองไปที่ 250 นะครับและก็รองชุดเบิ้ลหาม 557 ไว้ด้วยนะครับส่วนตัวผมจะนำไปใช้ทั้ง 3 ชุดนะครับแล้วก็มาเน้น 157 นะครับแล้วก็ รองไปที่ 250 นะครับ สำหรับเด่น3ตัวมา1 2ตัวนะครับให้เน้นไปที่5ตามตัวชนนะครับ และก็รองไปที่8นะครับและก็รองไปที่1ตามลำดับนะครับสำหรับเด่น3ตัวมา1 2ตัวนะครับก็ต้องย้ำเช่นเดิมว่าเด่น3ตัวมีโอกาสมาได้ทั้ง3ตัวเช่นเดิมนะครับ แต่ถ้าในดูตามตัวชนกับสูตรย่อยนะครับแล้วก็หลายสูตรที่ผมมีนะครับ5ชนกับเด่น2ตัวนะครับแล้วก็ชนในสูตรย่อยหลายสูตรนะครับเพราะฉะนั้นมีโอกาสที่จะมา ที่5นะครับ ถ้าเทียบเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณ 70-80% นะครับก็ ยังไงเพื่อนๆชอบก็ลองนำไปพิจารณาดูแล้วกันสำหรับ5นะครับ ก็ย้ำกันอีกรอบนะครับสำหรับแนวทางของรัฐบาลไทยนะครับก็ให้เน้นวิ่งรูด5รอง6นะครับ ชุด2ตัวนะครับให้เน้นไปที่5057นะครับแล้วก็ชุดเม็ดเดียว57นะครับรองไปที่6067ชุด3ตัวเน้นไปที่157รองไปที่250แล้วก็รองไปที่557ตามลำดับนะครับ เด่น3ตัวมา1 2ตัวนะครับเน้นไปที่5รองไปที่8และก็รองไปที่1ตามลำดับเช่นเดียวกันนะครับสำหรับ แนวทางของรัฐบาลไทยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับกับแนวทางของ หวยธกสนะครับประจำงวดวันที่16เดือนมีนาคม67นะครับ เด่น2ตัวนะครับสูตรคำนวณในที่6และก็7นะครับสูตรฟันไปที่7 4ชุดหลักนะครับให้ สูตรฟันไปที่6063นะครับแล้วก็7073นะครับชุด3ตัวนะครับ สูตรฟันไปที่073เด่น3ตัวมา1 2ตัวนะครับสูตรคำนวณได้ที่7 0และก็3นะครับ สำหรับเด่น2ตัวนะครับ6และก็7นะครับมาชนกับเด่น3ตัวนะครับมาชนกันที่7นะครับเพราะฉะนั้น ตัวชนนะครับมาชนตัวเน้นตัวฟันนะครับเพราะฉะนั้นให้เพื่อนๆเน้นวิ่งรูด7ไว้ก่อนนะครับและก็รองไปที่6ตามลำดับนะครับให้เน้นตัวชนไว้ก่อนสำหรับ7นะครับ4ชุดหลักนะครับชุด2ตัวนะครับให้เน้นไปที่7073นะครับให้เน้น2ชุดนี้ไว้ก่อนนะครับแล้วก็รองไปที่6063สำหรับชุดเม็ดเดียวนะครับให้เน้นไปที่73นะครับสำหรับชุดเม็ดเดียวของหวยธกสนะครับ แล้วก็รองไปที่70รองไปที่6063ตามลำดับนะครับก็ย้ำเช่นเดิมว่า4ชุดหลักให้นำไปใช้ทั้ง4ชุดก่อนนะครับแล้วค่อยมาเน้น7073นะครับตามที่ผมวิเคราะห์ไว้ให้เช่นเดิมนะครับ สำหรับชุด3ตัวนะครับให้เน้นไปที่073นะครับ ชุดนี้นะครับมีโอกาสที่จะมาเป็นชุด3ตัวนะครับถ้าเพื่อนๆสังเกต จะเห็นทั้ง3ตัวนะครับ มาชนกับเด่น3ตัวและก็เด่น2ตัวนะครับเด่น2ตัวชนกันที่7นะครับแล้วก็เด่น3ตัวชนกันที่7เช่นเดียวกันแล้วก็ชนกันที่0แล้วก็ชนกันที่3นะครับชนกันทั้ง3ตัวนะครับเพราะฉะนั้นชุดนี้มีโอกาสที่จะมาเป็นชุด3ตัวมากที่สุดนะครับ และก็รองไปที่173นะครับรองไปที่470ตามลำดับเช่นเดิมนะครับสำหรับชุด3ตัวนะครับสำหรับชุด3ตัวนะครับส่วนตัวผม แนะนำนะครับให้นำไปใช้ทั้ง 3 ชุดไว้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็รอง แล้วค่อยมาเน้นนะครับ073นะครับตามที่ผมเน้นไว้ให้นะครับ แล้วก็รองไปที่ 173 ตามลำดับ สำหรับชุด 3 ตัวนะครับ สำหรับเด่น 3 ตัวมา 1 2 ตัวนะครับ ให้เน้นไปที่ 7 และก็รองไปที่ 3 รองไปที่ 0 ตามลำดับนะครับสำหรับ เด่น 3 ตัวมา 1 2 ตัวนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับว่า ทั้ง 3 ตัวนะครับชนกับชุด 3 ตัว 073 นะครับ เพราะฉะนั้นให้ระวังกันไว้ทั้ง 3 ตัวนะครับ มีโอกาสมาทั้งหมดนะครับสำหรับเด่น 3 ตัวมา 1 2 ตัวของ หวยธกสนะครับ ก็สำหรับแนวทางนะครับทั้งหวยรัฐบาลไทยนะครับ และก็หวยธกสนะครับ ก็สรุปให้ครบถ้วนทั้ง 2 แนวทางนะครับ ทั้งรัฐบาลไทยและก็หวยธกสนะครับ ก็หวังว่าแนวทางนะครับ จะเดินต่อจากงวดที่แล้วนะครับสำหรับแนวทางของรัฐบาลไทยนะครับ เดี๋ยวเรามารอลุ้นนะครับใน วันที่ 16 นะครับ ว่าแนวทางเราจะเดินต่อหรือเปล่านะครับ ก็ยังเชื่อมั่นในแนวทางเช่นเดิมนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมแนวทางนะครับ ในแนวทางวันที่ 16 นะครับ ผม ก็พยายามนำแนวทางนะครับ มาลงให้กับเพื่อนๆสมาชิกเร็วกว่าทุกงวดนะครับ ก็ยังไงฝากเพื่อนๆสมาชิกนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ถ้าแนวทางของทางช่องเราเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับสมาชิกใหม่นะครับอย่าลืมกดติดตามไว้แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดในทุกๆคลิปที่ทางช่องเราลงไว้ให้ในทุกๆวันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ